ศาลนัดตรวจพยานคดีแอมไซยาไนด์ถูกกล่าวหาวางยาก้อยโดยมีอดีตสามีทนายพัฒน์เป็นจำเลยร่วมขณะทนายเดชายืนยันจะทำหน้าที่คืนความเป็นธรรมให้ผู้เสียชีวิตที่ศาลอาญารัชดาค่ะนัดตรวจพยานหลักฐานในคดีที่พนักงานอัยการฝ่ายคดีอาญาห้าเป็นโจทยื่นฟ้องนางสรารัตน์หรือแอมไซยาไนด์อายุสามสิบห้าปีพันตำรวจโทวิทูลหรือรองออฟอดีตสามีและอดีตรองผู้กำกับสภ.สวนผึ้งจังหวัดราชบุรีและนางสาวธันนิชาเอกสุวรรณวัฒน์หรือทนายพัฒน์ร่วมกันเป็นจำเลยที่ หนึ่งถึงสาม ในคดีที่เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของก้อยในพื้นที่จังหวัดราชบุรีค่ะนายเดชากิติวิทยานันท์ทนายความของโจทก์ร่วมครอบครัวของก้อยเปิดเผยนะคะว่าวันนี้เป็นการนัดประชุมคดีนัดแรกค่ะโดยศาลจะตรวจพยานหลักฐานทางคดีว่าคดีนี้เนี่ยมีพยานหลักฐานอะไรบ้างทั้งสองฝ่ายต้องนำพยานหลักฐานมาแสดงต่อศาลหลังจากนั้นก็จะกำหนดวันนัดสืบพยานโจทก์จำเลยต่อไปค่ะคดีนี้นะคะมีแอมไซยาไนด์เป็นจำเลยที่หนึ่งโดนข้อหาหลักๆก็คือฆ่าคนตายโดยไตร่ตรองไว้ก่อนแล้วก็ชิงทรัพย์ปลอมปนอาหารส่วนจำเลยที่สองคืออดีตสามีของแอมนะคะจะโดนข้อหาช่วยกันทำลายพยานหลักฐานเอาทรัพย์สินต่างๆของก้อยไปไว้ที่อื่นจำเลยที่สามทนายพัฒน์ซึ่งเป็นทนายความของแอมก็จะถูกข้อกล่าวหาเป็นคนยุยงส่งเสริมช่วยกันกับจำเลยที่สองในการทำลายหลักฐานช่วยจำเลยที่หนึ่งก็คือช่วยแอมโดยมีการพูดคุยกันระหว่างจำเลยที่สองและสามในทำนองว่าถ้ามีของกลางคดีจะไม่หลุดถ้าจะให้คดีหลุดจะต้องไม่มีพยานหลักฐานซึ่งก็มีการพูดกันในลักษณะนี้ส่วนรายละเอียดนั้นอยู่ในคำฟ้องของพนักงานอัยการค่ะคดีนี้จะถูกจะผิดอย่างไรก็ต้องขึ้นอยู่กับการสืบพยานในชั้นศาลความจริงมีแค่สิ่งเดียวค่ะซึ่งตนยืนยันว่าจะทำหน้าที่เอาความเป็นธรรมคืนให้กับก้อยผู้เสียชีวิตให้ได้ซึ่งวันนี้นะคะประมาณเก้าโมงเช้าค่ะทนายเดชาจะเดินทางมาที่ศาลนะคะพร้อมกับผู้ประสานงานเหยื่อคดีแอมไซยาไนด์มารดาของก้อยที่จะมาศาลด้วยส่วนฝ่ายจำเลยค่ะแอมก็จะต้องถูกเบิกตัวจากเรือนจำมารวมถึงรองออฟและก็ทนายพัฒน์ในฐานะจำเลยร่วมก็ต้องเดินทางมาที่ศาลตามกำหนดนัดตรวจพยานหลักฐานในวันนี้ด้วยเช่นกันค่ะภูมิธรรมสั่งช่วยเกษตรกรเลี้ยงหมูและไก่ไข่รายย่อยค่ะเพราะว่าต้นทุนพุ่งขึ้นนะคะชดเชยดอกเบี้ยเงินกู้ร้อยละสามนายอุดมศรีสมทรงรองอธิบดีกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยค่ะว่านายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้มอบหมายให้กรมการค้าภายในค่ะไปติดตามสถานการณ์การผลิตและการตลาดสินค้าปศุสัตว์อย่างใกล้ชิดและก็ดูแลทุกภาคส่วนให้สมดุลค่ะสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะกรมการค้าภายในก็ได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการบริหารกองทุนรวมเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรให้ดำเนินโครงการชดเชยดอกเบี้ยเพื่อเสริมสภาพคล่องให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงไก่ไข่แล้วก็สุกรในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ค่ะในการช่วยภาระค่าดอกเบี้ยจากการกู้ยืมเงินจากธนาคารพาณิชย์หรือธนาคารของรัฐนะคะมาใช้ในการเลี้ยงไก่ไข่แล้วก็สุกรค่ะให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงไก่ไข่และก็สุกรรายย่อยรายเล็กรายกลางนะคะที่มีการเลี้ยงไก่ไข่ไม่เกิน หนึ่งแสน ตัวแล้วก็สุกรไม่เกิน ห้าพัน ตัวค่ะในอัตราการชดเชยดอกเบี้ยก็คือไม่เกินร้อยละสามต่อปีสูงสุดไม่เกินหกเดือนวงเงินกู้ก็คือ สองพัน ล้านบาทค่ะซึ่งโครงการชดเชยดอกเบี้ยนะคะแน่นอนว่าจะไปช่วยเสริมสภาพคล่องบรรเทาภาระต้นทุนการผลิตให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรและก็ไก่ไข่ที่ได้รับผลกระทบจากต้นทุนที่เพิ่มขึ้นนะคะการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศการเกิดเอลนิโยโรคระบาดในสัตว์ให้เกษตรกรเนี่ยได้มีทุนหมุนเวียนนะคะมีสายป่านต่อเนื่องในการเลี้ยงสัตว์แล้วก็ป้อนผลผลิตเข้าสู่ตลาดค่ะเพื่อจะสร้างสมดุลด้านปริมาณและก็ราคาให้กับผู้บริโภคซึ่งนี่ก็เป็นการรักษาเสถียรภาพราคาไข่ไก่แล้วก็เนื้อสุกรให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมด้วยค่ะส่วนรัฐมนตรีช่วยเกษตรค่ะอนุชานาคาสายยังคงพร้อมผลักดันโครงการโคล้านครอบครัวต่อไปค่ะบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่จะเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรค่ะนายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะเปิดเผยกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ค่ะถึงโครงการโคล้านครอบครัวนะคะบอกว่าโครงการนี้ผลักดันต่อแน่นอนค่ะเพราะว่าเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องพูดคุยกันในส่วนของการเมืองที่จะต้องร่วมกันนะคะแก้ไขและก็เป็นเรื่องของประชาชนรายได้ของเกษตรกรที่จะสามารถมีรายได้เพิ่มขึ้นและมีรายได้เป็นกิจลักษณะหากทำให้ภาคการเกษตรเนี่ยหันมาทำปศุสัตว์ที่มีมูลค่าสูงถ้าเปรียบเทียบตัวเลข จี ดี พี ภาคการเกษตรค่ะจะเห็นว่าแทบจะไม่โตเลยนะคะในหลายทศวรรษเพราะว่าเราพึ่งพาแต่การเพาะปลูกเป็นหลักค่ะซึ่งเมื่อเพาะปลูกนะคะเก็บเกี่ยวอย่างเดียวก็คงไม่ได้นะคะเดี๋ยวเน่าเดี๋ยวเสียอยู่ในมือพ่อค้าแล้วมันก็ไปอยู่ที่กลไกตลาดหมดค่ะข้าวก็ดีหรืออาหารการกินที่เกี่ยวกับสินค้าอุปโภคบริโภคกลายเป็นเงื่อนไขของการลงทุนที่ยิ่งไปกันใหญ่โลกเจริญเติบโตภาวะค่าครองชีพสูงค่าการตลาดตกลงค่ะแต่ว่าราคาสินค้าไม่ได้เพิ่มขึ้นนะคะมันยากที่จะอยู่ค่ะดังนั้นก็เลยต้องคิดบริบทใหม่ค่ะการทำปศุสัตว์มันเป็นตัวเลข จี ดี พี ใหญ่ถ้าเราทำถูกต้องแล้วนะคะภาคการเกษตรหันมาทำปศุสัตว์ที่มีมูลค่าเพิ่มโดยเฉพาะเรื่องวัวเนี่ยมันไม่ต้องลงทุนเรื่องอาหารกินแต่หญ้าก็โตค่ะแล้วก็เป็นสัตว์พิเศษที่สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับเกษตรกรได้ก็เลยเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะคะลองมาแล้วค่ะสามร้อยครอบครัวนะคะสำเร็จค่ะลอง หนึ่งพัน ครอบครัวก็สำเร็จตำบลหนึ่งเลี้ยงวัวสามปีนะคะจากตำบลที่แห้งแล้งที่สุดก็กลายเป็นตำบลที่มีสินทรัพย์มากที่สุดภายในสามปีเช่นเดียวกันค่ะจึงมองว่านี่เป็นโจทย์ที่เรามีเป็นเวลานานแล้วนะคะแล้วก็เป็นโครงการที่น่าจะส่งเสริมให้มันเดินต่อไปค่ะเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับกำลังซื้อของประเทศด้วยค่ะไปดูต่อกันที่สภาพอากาศค่ะช่วงนี้ฝนตกหนักหน่อยนะคะสำหรับประเทศไทยตอนบนกรุงเทพวันนี้ฝนร้อยละหกสิบเลยค่ะซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศยี่สิบสี่ชั่วโมงข้างหน้านะคะฝนจะตกหนักค่ะที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกสะสมนะคะ ทะเลอันดามันตอนบนอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะถ้ามีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรนะคะเดินเรือกันด้วยความระมัดระวังกรุงเทพปริมณฑลวันนี้ฝนร้อยละหกสิบของพื้นที่ค่ะและก็มีฝนตกหนักในบางแห่งด้วยส่วนสถานการณ์น้ำท่วมที่อุตรดิตถ์ค่ะนายสมพรขันปิงปุตรักษาการแทนหัวหน้าปภ.อุตรดิตถ์นะคะเปิดเผยกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ค่ะว่าอุทกภัยภาพรวมในพื้นที่ตอนนี้จะมีน้ำท่วมอยู่สองอำเภอก็คืออำเภอพิชัยกับอำเภอลับแลค่ะเบื้องต้นเนี่ยมีพื้นที่เกษตรกรได้รับผลกระทบนะคะแต่ว่าบ้านเรือนยังไม่เป็นไรค่ะโดยล่าสุดตอนนี้ทางจังหวัดก็เลยเร่งระบายน้ำนะคะคาดว่าสองวันสถานการณ์น่าจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติได้และตอนนี้ก็มีการสั่งเฝ้าระวังประตูระบายน้ำทุกจุดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยค่ะ ปิดท้ายกันที่กีฬาเอเชียนเกมกันค่ะไทยยังคงเกาะกลุ่มบนนะคะเราได้เพิ่มมาอีกสองเหรียญทองจากกอล์ฟประเภทบุคคลหญิงแล้วก็ประเภททีมหญิงค่ะการแข่งขันกอล์ฟเอเชียนเกมครั้งที่สิบเก้าค่ะที่เวสต์เลคกอล์ฟคอร์สเมืองหางโจวประเทศจีนนะคะเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมเป็นการแข่งขันวันสุดท้ายค่ะทั้งประเภทบุคคลแล้วก็ประเภททีมค่ะปรากฏว่าอภิชยายุบลค่ะโปรกอล์ฟสาวไทยระเบิดฟอร์มเก็บเพิ่มสี่อันเดอร์พาร์ในวันสุดท้ายนะคะแซงอดีทีอโศกจากอินเดียเข้าไปคว้าเหรียญทองได้สำเร็จค่ะขณะที่ทีมหญิงนะคะร่วมกันตีสามสิบสี่อันเดอร์พาร์ค่ะคว้าเพิ่มมาอีกหนึ่งเหรียญทองให้ทัพนักกีฬาไทยด้านทีมสวิงหนุ่มไทยก็ร่วมกันตีทำคะแนนห้าสิบเอ็ดอันเดอร์พาร์อันนี้คว้าเหรียญเงินมาได้ค่ะส่วนโกเมศสุขประเสริฐนักปั่นหนุ่มไทยค่ะออกแรงซิ่งเต็มสปีดเพื่อจะไล่ตามผู้นำจากประเทศญี่ปุ่นนะคะก่อนจะพ่ายไปเพียงเสี้ยววินาทีเท่านั้นนี่ก็เข้าเส้นชัยเป็นอันดับสองนะคะด้วยคะแนน สามสิบแปดจุดสี่เจ็ดแปด วินาทีคว้าเหรียญเงินมาครองได้สำเร็จในการแข่งขันจักรยานประเภท บี เอ็ม เอ็กซ์ ค่ะและพลาดไม่ได้คือวอลเลย์บอลหญิงค่ะรอบแรกกลุ่ม B นะคะเป็นการพบกันระหว่างวอลเลย์บอลสาวไทยทีมอันดับสิบสามของโลกที่ลงสนามนัดแรกเจอกับไต้หวันอันดับสี่สิบห้าของโลกและแน่นอนนะคะเป็นนักตบลูกยางสาวไทยที่เอาชนะไต้หวันไปสามต่อหนึ่งเซตค่ะประเดิมชัยชนะแรกได้สำเร็จค่ะส่วนโปรแกรมนัดต่อไปนะคะนักตบสาวไทยเราจะเจอกับทีมชาติมองโกเลียค่ะอันดับเจ็ดสิบแปดของโลกนะคะวันนี้ค่ะบ่ายโมงครึ่งตามเวลาในประเทศไทยสรุปเหรียญเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง ล่าสุดกันค่ะอันดับหนึ่งยังคงเป็นจีนนะคะเจ้าภาพกอบโกยต่อเนื่องค่ะตอนนี้มีเหรียญทองเพิ่มเป็นหนึ่งร้อยสิบสามเหรียญนะคะเจ็ดสิบสองเหรียญเงินแล้วก็สามสิบเก้าเหรียญทองแดงค่ะอันดับสองเกาหลีใต้ตามแบบห่างๆเลยค่ะสามสิบทองสามสิบห้าเงินหกสิบทองแดงอันดับสามญี่ปุ่นยี่สิบห้าทองสี่สิบเอ็ดเงินสี่สิบสองเหรียญทองแดงส่วนไทยเราอยู่อันดับหกนะคะทำผลงานได้สิบเหรียญทองหกเหรียญเงินแล้วก็สิบสี่เหรียญทองแดงค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก ไอ เอ็น เอ็น Breaking News